สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ Saosurin อยู่นี่แถวนี้จ้ะแถวนี้ Saosurin มาเก็บไอ้อะไรนะผักกาดสนิมมาจ้ะเพื่อนจ้ะผักกาดสนิมแถวแถวเนี้ย ปีนี้เขาตัดหญ้าหมดเลย Saosurin ยังไม่เห็นผักกาดสนิมเลยจ้ะ เขาตัดทิ้งหมดแล้วจ้ะ ไม่ได้เก็บแล้วปีนี้เนี่ยแถวเนี้ยแถวนี้จะมีผักกาดสนิมเยอะมากจ้ะเพื่อนจ้าเนี่ย แถวเนี้ยเนี่ย Saosurin ขี่สกูตเตอร์มาหาเก็บผักจ้ะ นี่ สกูตเตอร์ไฟฟ้าจ้ะ Saosurin ขี่มาหาเก็บผักแถวนี้แหละ ไม่มีเลยจ้ะผักกาดสนิมอ่ะ อันนี้มันใช่บ่เนี่ยอันนี้มันใช่บ่เนาะ ใช่อ่ะ ใช่จ้ะเพื่อนจ้ะเอาอันนี้มันใช่ได้เนี่ย นี่ผักกาดสนิมจ้ะ นี่เพื่อนจ้ะเห็นไหม มันจะมีหนามๆเนี่ยผักกาดสนิมใช่จริงๆด้วย เนี่ยผักกาดสนิมจริงด้วย เพื่อนๆจ้า เนาะ เนี่ยเขาตัดไปไงเขาตัดเห็นไหมเขาตัดเตรียมเลยนี่ไง Saosurin จะเก็บให้ดู เนี่ย นี่อ่ะผักกาดสนิมจ้าเพื่อนจ้าเนี่ยผักกาดสนิมจ้ะนี่เยอะแยะเลยจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ นี่ก็ผักกาดสนิมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหนามๆเนี่ย ต้นมันจะมีหนามๆเห็นไหมจะมีหนามๆนิดนึงนะเห็นไหม เนี่ย นี่จ้ะผักกาดสนิมจ้ะ นี่ เนี่ยมันก็กำลังออกดอกเห็นไหมมันจะมีดอกเนี่ยดอกมันก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ดอกก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ อ๋อตอนนี้มันยังไม่ออกดอกมันกำลังเป็นยอดๆอยู่เนาะนี่ นี่จ้ะผักกาดสนิมจ้ะเนี่ย เพื่อนจ้ะนี่ นี่เห็นไหม นี่จ้ะผักกาดสนิมจ้ะนี่ อันนี้ก็ใช่เนี่ย นี่ใช่ ใช่จริงด้วย เขาตัดต้นมันหมดเลย มาให้มันขึ้นใหม่เนาะ ใช่เนี่ย แถวเนี้ยปีที่แล้ว Saosurin ก็เก็บเนี่ยเห็นไหม กำลังออกเนี่ยเนาะ เพื่อนจ๋าดูดิ พอมันยังไม่ออกดอก Saosurin ก็จะไม่ มองไม่รู้ไงถ้ามันออกดอกอ่ะเราจะมองเราจะรู้เลยว่านี่ผักกาดสนิมอย่างนี้เนาะโอ้ย นี่เจอหอยด้วย นี่แหละผักกาดสนิมจานเพื่อนจ้าเนี่ย นี่ นี่เห็นไหม นี่จ้ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยหนามๆนิดนึงเนี่ย มันจะมีหนามๆเห็นไหม เนี่ย กำลังออก ตูมๆยอดมันแล้วมันก็จะมี ดอกมันก็จะมีสีเหลืองเหมือนดอกรับนี่แหละ นี่จ้ะ เพื่อนจ๋าเนี่ย Saosurin อยู่นี่ อันนี้ไม่ค่อยมีแดด เหมือนเมื่อวานจะเมื่อวานมีแดดดีดี เนาะเพื่อนจ๋า นี่ โอ้ยเยอะเลยจ้ะเนี่ยแถวเนี้ยเยอะเลยจ้ะเนี่ยผักกาดสนิม เนาะเนี่ย เยอะเลยจ้ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยจ้ะเห็นไหมเพื่อนจ๋าเนี่ย เนี่ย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  ผักกาดสนิมจ้ะเนี่ย เนี่ย ได้1 กรัมแล้วพอแล้วจ้ะ เก็บไปแค่นี้จ้ะเพื่อนจ้ะแค่1 กรัมก็พออันเนี้ย Saosurin ทำแกงอ่อมอร่อยนะ เนี่ย นี่แหละปีที่แล้ว Saosurin ทำแกงอ่อมจ้ะ เพื่อนจ้ะ ไปจ้ะไปจ้ะนี่แหละนี่จ้ะ ผักกาดสนิมเด้อจ้ะ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ต้นมันจะมีน้ำหนาม สี น้ำตาลน้ำตาลดำๆอ่ะหนามมันอ่ะเห็นไหมดอกมันก็จะเป็นสีเหลืองแต่ตอนนี้มันยังไม่ออกดอกนะเพื่อนจ้ะเนาะ ไปจ้ะ ขับสกูตเตอร์เล่นต่อจ้ะเพื่อนจ้าไป นี่สกูตเตอร์ Saosurin หา ขับหาเก็บผักจ้ะเนาะไปจ้ะไปจ้ะไปกันต่อเลยจ้าอู้แดดออก แดดออกดีดี ไปจ้ะไปจ้ะไปกันต่อจ้า